ดีค่ะ ก็มาช่วยร่วมเชิญชวนคนไทยนะมาอุดหนุนสินค้าไทยค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกัน
อ่าสินค้าไทยส่วนตัวแล้วพี่อ้ำชื่นชอบอะไรยังไงบ้าง
ยาดม
พี่อ้ำทำไมชอบยาดม
ก็มันมันสดชื่นดีเนาะเวลาที่เห็นว่าที่ไหนมีเปิดบูธใช่ไหมคะก็ต้องเข้าไปซื้อว่ามีอะไรบ้างมันมีหลายแบบอะมันซื้อตุนตุนน้ำชอบอะ
อ่าอ่า เออ
เป็นของไทยๆ
ใช่ค่ะของไทยๆแล้วก็กลิ่นไทยๆอะไรเงี้ยแล้วก็พวกสปาขัดผิวอะไรเงี้ยชอบ
พอ King Power จัดแบบรวบรวมมาไว้ที่เดียวอย่างนี้รู้สึกไง
ดีค่ะเนี่ยอ้ำก็จะเดินดูอยากทานอาหารค่ะวันนี้มีซุ้มอาหารเยอะ
เออ เชิญชวนนิดนึงค่ะพี่อ้ำค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะ งานที่ King Power นี่มีมีหลายร้านเลยเนี่ยมองไปรอบๆนี่มีหลายร้านแล้วหลายผลิตภัณฑ์ค่ะมาอุดหนุนคนไทยนะคะเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันค่ะ
อืม
แม่เขาอนุญาตถามเรื่องความรักว่าตอนนี้กับคุณพกเป็นสถานะยังไง
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังเรื่อยๆกันนะคะ
อันนี้คือกลับมาคุยกันแล้วปะคะ
เรียกว่ากลับมาไหมคะ
ก็ก็คุยกันมากขึ้นดีกว่า มากขึ้นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆ
แต่
ทาง
ไป
คนดีใจที่เห็นลุค
คุณพกเขากลับมางอนหรือเปล่าคะ
มันก็ไม่งอค่ะแล้วจริง ๆ แล้วที่เลิกคุยกันไปก็ยังคุย
อืม
โทรศัพท์กันอยู่บ้างข้อความกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงวันเกิดเพื่อนต้องไปซื้อของขวัญวันเกิดก็ออกได้ออกไปข้างนอกด้วยกัน
อืม จริงๆกลับมา อ๋อก็เลยที่มีรูปออกมาไปช้อปปิ้งอย่างนี้ใช่ไหมพี่อ้ำ
อ๋อค่ะ
หลายคนดีใจ
กับพี่พงษ์นี่คือกลับมาครั้งนี้คือเพราะว่ายังไงครับพี่อ้ำมันดีขึ้นหรือว่า
กลับมาคุยกันเป็นเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่อยๆอะค่ะ เพราะว่าเราไม่เหมือนกันเลย
อืม
ความคิดไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเลย เราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ก็ต้องค่อยๆค่อยๆ
มีปรับมีหรือว่ามีข้ออะไรที่
ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ ก็ลองแต่ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาเจอคนเหมือนกันมากๆก็ทะเลาะกัน ลองไม่เหมือนกันดู
อืม
อันนี้ก็คือ
แต่ไม่เหมือนเลยอ่ะ
เปิดใจอีกครั้งหนึ่ง
อะไรนะคะ
เรียกว่า
กับ
เปิด
เปิดใจ
เปิดใจ
ใจอีก
อีกครั้ง
อีกครั้ง
ครั้งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งไหมคะ
ไหมครับพี่อ้ำ
เผื่อเผื่อเปิดใจใช่ไหมเรียกว่าเผื่อใจอีกครั้งดีกว่า
พี่
แต่เราก็ยังให้เปอร์เซ็นต์กับคุณพกอยู่ปะคะ
ก็คุยอะค่ะ คือคุยคุยปกติอะค่ะ
หลายคนก็ไปคอมเมนต์พี่อ้ำว่าแบบดีใจที่แบบเหมือนกลับมา return อะไรอย่างงี้แฟนๆดีใจ
แฟนๆลุ้น
เรายังไม่ได้คุยกันขนาด <coughs> ยังไม่คุยกันขนาดนั้นนะคะ แต่ก็คุยกันมากขึ้นดีกว่าได้ไปข้างนอกกันมากขึ้น
อืม
ภายในอาทิตย์เนี้ยได้ไปข้างนอกกันมากขึ้น
หลายคนก็ลุ้นเรื่องการ return
กันคอ <coughs> ก็ ค่อยๆค่อยๆดูไปดีกว่าค่ะ
เข้าใจกันมากขึ้นไหมคะพี่อ้ำพอกลับมา
ไม่ยังไม่เข้าใจค่ะ
เออเรียกว่ามัน
ก็คือมันไม่เหมือนกันจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่าง
เออ
เหมือนกลับมาคุยครั้งนี้ต้องปรับตัวอะไรยังไงกันมากขึ้นไหมคะพี่
เงี้ยค่ะ ไม่มีใครผิดใครถูกเลยค่ะท่านจะบอกว่าไม่มีใครผิดใครถูกแต่เราชอบไม่เหมือนกัน
อันนี้เรากลับมา
อืม
คงไม่อะค่ะ คงแบบว่า กลัวเดี๋ยวมีปัญหาอีกจนขี้เกียจ
อ่าอ่าเดี๋ยวมีข่าวอีก
คุยกัน private ก็ก็ได้ใช่ไหม
เพราะบางทีที่เราอันไปเพราะบางทีเราเห็นเราก็เสียใจเราก็ไม่อยากเห็นแล้วเนาะ
อ่า
อืมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออเอาเฉพาะเพื่อนๆไว้ก่อนดีกว่า
อันนี้คือไม่ว่าไปไหนมาไหนเขาก็ก็ยังยังบอกเราอะไรอย่างนี้อยู่อะคะ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเขาบอกไม่บอกนะคะเพราะเขาเป็นชีวิตสังคมเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่า
แต่เราเราแค่เราอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมแต่
หลังๆถ้าแก๊ง
อย่างเมื่อ
ว่าอย่างงานวันพี่แหวนแหวนเขาก็ร้องเพลงบอกรักเราแล้วนะคะ
วานอย่างเมื่อวานเห็นเมื่อวานเห็นมีร้องเพลงด้วย
เขาชอบร้องเพลงอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงบอกรักอ้ำเลยค่ะ
อย่างเพลงเมื่อคืนมันท่อนมันได้
แต่หลายคนบอก
เออ
จังหวะเพลงมันได
มันให้เราเลย
้
หรอเขาเขาเขาชอบร้องอะเนาะ
แล้วจัง หวะกระซิบใกล้ๆยังไงคะพี่อั้ม
หลายคนรู้อยากพูดอะไร
คนลุ้นลุ้น
เออเขาพูดอะไรยังไม่รู้เลยเมื่อวาน
ก็คงเป็นความรักปะคะ อย่างเมื่อวานค่อนข้างแบบหลายคนก็ลุ้นเพราะว่าแบบซีนมันหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จริงไม่มีอะไรอะค่ะเขาก็ร้องแค่เพลงเดียว
อืมเพื่อนๆว่าไงคะในงานปาร์ตี้มีแซวมีอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่อั้ม
เพื่อนไม่มีแซวเลยค่ะไม่มีคนแซวเลย
อืม
เขามีใครเป็นกาวใจหรือแบบคนกลาง
เอ่อ
ไม่มีเลยค่ะเพราะตอนนี้เราก็คุยกันแค่แบบ คุยแค่คุยกันมากขึ้นเจอกันมากขึ้นภายในอาทิตย์นี้ดีกว่า
อืม อืมหลังจากนี้จะมีทริปอะไรไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่อั้ม
ก็คงมีเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ก็คือยังสามารถไปเป็นทริปเป็นเพื่อนอะไร
กับเพื่อน
จริงๆจะต้องไปเพราะว่าครั้งที่แล้วอะที่แคนไปอะ
อืม
เรือเขาจองเรือไว้จองที่พักอะไรกันไว้อะค่ะเราแค่แค่เลื่อนไป
อา
อ๋อเลื่อนได
อ๋อ้
ยังเลื่อนได้ยังโชคดีเลื่อนได้ไม่เสียเงินค่ะ
อาจจะได้
เพราะอาจจะอาจจะต้องไปซ่อม
จะต้องไปค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ติดขัดอะไรคะในตัวของพี่พกที่แบบพี่อั้มยังแบบอ่ะยังไม่เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
มันไม่ได้ติดขัดแต่ละแค่เราไม่เหมือนกันอะอธิบายไม่ถูกอะไม่รู้คนเข้าใจเปล่าคนเราชอบทานก็ไม่เหมือนกัน
อืม อา
เขาอ้ำคนทานอะไรไม่ได้เลยทานยาก
อืม
เราอ้ำก็ชอบอยู่บ้าน
อืม
แล้วเราไม่เหมือนกันอะเราก็แบบ
เออต้องใช้เวลา
ค่ะ
เออครั้งนี้ต้องดูยาวกว่าครั้งที่แล้วไหมคะพี่อั้ม
จริงๆอ้ำไม่ได้อยากจะเปิดเลยเพราะที่ผ่านมาอ้ำก็มีคนคุยที่ผ่านมาแต่อ้ำไม่ได้เปิดเพราะว่าคิดว่าเออ
อืม อืม
เปิดไปเดี๋ยวมันก็พังเพราะมันก็พังจริงๆอ่ะอ้ำก็ไม่ได้สนใจอะไรอืม
เออ
อย่างนี้คือเปิดให้หนุ่มคนอื่นด้วยไหมคะหรือว่าแค่ให้คุณพกคนเดียว
อืม
อันยังไม่เจอใครค่ะรอรอเจอใครก่อนเนาะ
อา เออแล้วถ้ามีเข้ามาก็คือพร้อมที่จะเปิดรับไหมคะพี่อั้ม
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อ้ำก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะคะมีใครช่วยอ้ำได้บ้างตอนนี้
อืม
ไม่มีหรอ
ตอนนี้ก็
หนูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
พิเศษสุด
ก็ ก็เราลองคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะก็ลองดูว่าแต่ยังไม่ได้มีการปรับอะไรแล้วกันเนาะ
อืม
ค่อยๆไป
อืม
รอดูค่ะ
อา